ดาวเคราะห์เครโลกที่อารยธรรมและพลังแห่งจิตวิญญาณดำรงอยู่ร่วมกันที่นี่คือบ้านของเหล่า unit นับล้านเผ่าพันธุ์โลกที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ภายใต้ความสงบสุขหลังจากสงครามของกีเซ่และโครโนเจ็ตดราก้อนได้สิ้นสุดลงแต่ในเวลาต่อมาภัยพิบัติครั้งใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด จากต้นไม้ที่ทุกคนเคารพนับถือ ก็แน่นอนครับว่าในคลิปนี้ครับก็จะเป็น lore แบบเวอร์ชันยาว อี พี ที่สองนะครับซึ่งแน่นอนว่าใน อี พี แรกเราก็เกริ่นเปรยกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเราจะมาพูดถึง lore เรื่องนี้กันที่เรียกได้ว่าแบบเป็นมหากาพย์ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับในช่วงของภาคดีนะครับก็คือการรุกรานของพฤกษามังกรนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าใน lore เนี้ยผมจะสรุปแบบซอยยับยับเลยนั่นเองนะครับเพื่อที่หลายๆคนนะครับที่อยากจะลองติดตาม lore แบบคร่าวๆนะครับจะสามารถเข้าใจเนื้อหาของการรุกรานของพฤกษามังกรได้แบบง่ายๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่บทที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับกับลางร้ายแห่งต้นไม้โลกครับ ภายใต้ร่มเงาอันเขียวขจีของอาณาจักรสโตยเคีย มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่งที่ผู้คนเรียกว่าต้นไม้โลกสัญลักษณ์แห่งการเกิดใหม่ของชีวิตและเป็นแกนกลางของพลังเวทที่หล่อเลี้ยงดาวเคราะห์เครผู้ที่คอยปกป้องต้นไม้นี้ก็คือเลียนอนและวงดนตรีของเธอ World Tree Marching Band กลุ่มศิลปินที่ใช้เสียงเพลงรักษาและประสานพลังธรรมชาติของโลกแต่แล้ววันหนึ่งเลียนอนและเพื่อนๆก็ได้สัมผัสถึงเสียงเพี้ยนที่ไม่ควรมีในจังหวะของต้นไม้โลกเธอเห็นเงามืดและพลังชั่วร้ายที่คล้ายหมอกกำลังคืบคลานรอบรากต้นไม้มันคือบางสิ่งที่เหมือนกับความเกลียดชังของธรรมชาติเองเหตุการณ์นี้จะถูกเรียกภายหลังว่าความผิดปกติของต้นไม้โลกและนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะพฤกษามังกรในขณะเดียวกันครับอีกฟากหนึ่งของดาวเคราะห์เครครับที่อาณาจักรแห่งแสงคีเทอร์แซงชูรีครับก็เกิดปรากฏการณ์คล้ายกันครับก็คือต้นไม้สีขาวซึ่งประดิษฐานอยู่ในนครหลวงครับก็ถูกเริ่มกัดกร่อนทีละน้อยทีละน้อยจากพลังแห่งความมืดครับและไม่ช้าครับเหตุการณ์กบฏก็ปะทุขึ้นครับราวกับพลังแห่งความเกลียดชังจากใต้รากไม้นะครับกำลังปลุกเราครับให้ผู้คนนะครับได้ทำการก่อกบฏนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบเหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในสัญญาณเล็กน้อยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อกบฏเสียงเพี้ยนจากต้นไม้โล่งครับก็คือหายนะที่ยิ่งใหญ่นะครับมันค่อยๆคืบคลานมาทีละนิดนั่นเองนะครับผม แน่นอนครับว่าเหล่านักปราชญ์และก็ผู้ทำนายทั่วดาวเคราะห์เครครับก็เริ่มสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานประหลาดครับหนึ่งในนั้นก็คือมังกรสมบัติมารดราเจเวลผู้ใช้เวทมนต์ที่สามารถอ่านชะตาของโลกได้ซึ่งดราเจเวลนะครับได้สืบค้นไปจนถึงรากของความผิดปกติครับและได้พบเบาะแสของบางสิ่งที่เรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งพฤกษามังกรหรือกริฟโฟซีดครับกริฟโฟซีดคือเมล็ดพันธุ์จากยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ว่ากันว่าเป็นรากแท้ของพลังพฤกษามังกรมันสามารถงอกไปทุกที่ที่พลังชีวิตหนาแน่นและค่อยๆกลืนกินพลังงานนั้นแต่ก่อนที่ดราจิเวลนะครับจะทำลายมันได้เขาก็ถูกเมล็ดพันธุ์นั้นครอบงำและก็ได้หายสาบสูญไปพร้อมกับเบาะแสทั้งหมดครับแน่นอนว่าไม่มีใครล่วงรู้ถึงต้นตอครับและดาวเคราะห์เครที่กลับสู่ความสงบได้เพียงแค่ชั่วคราวแต่แน่นอนว่าภายใต้พื้นดินนั้นรากของพฤกษามังกรนะครับก็ค่อยๆกำลังเติบโตอย่างเงียบงันครับ หลายปีต่อมาครับเมล็ดพันธุ์ได้งอกงามสมบูรณ์ครับและสิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นจากมันก็คือพฤกษามังกรมันคือสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่มีรากโยงไปทั่วพื้นเครมันไม่เพียงแต่ดูดพลังชีวิตของโลกครับแต่มันยังสามารถล่อลวงจิตใจของสิ่งมีชีวิตได้ด้วย พฤกษามังกรครับได้เริ่มส่งกริฟโฟซีชุดใหม่ครับและก็กระจายไปทั่วเพื่อที่จะตามหาผู้เหมาะสมครับมันมองหาผู้ทรงพลังและผู้ที่มีจิตใจสั่นคลอนและมอบสิ่งที่เรียกว่า Mask of Hildagrum ให้กับพวกเขา หน้ากากเหล่านี้ครับให้พลังงานมหาศาลเกินมนุษย์ครับแต่ในขณะเดียวกันครับก็เป็นพันธสัญญาระหว่างผู้สวมกับพฤกษามังกรด้วยเมื่อสวมใส่หน้ากากครับพวกเขาจะเป็นหนึ่งในมาสเหล่าขุนพลของพฤกษามังกรสิ่งที่ทำให้มาสนะครับแตกต่างจากศัตรูในอดีตก็คือพวกเขานะครับไม่ได้ถูกบังคับ แต่เลือกด้วยใจของตัวเองครับบางคนที่เข้าร่วมกับพฤกษามังกรเพราะต้องการพลังเพื่อปกป้องสิ่งที่ตัวเองรัก บางคนเข้าร่วมเพราะสิ้นหวังในโลก และบางคนเข้าร่วมเพราะต้องการค้นหาความจริงของชีวิตในบรรดาผู้คนที่กลายเป็นมาสครับก็มีหลายคนเหมือนกันครับที่โลกต้องจารึกไว้ครับไม่ว่าจะเป็นซอกามาสครับนักเรียกวิญญาณผู้ลุ่มหลงในความตายครับแอสโทรอาไบโคเมสเจ้าหญิงแห่งดวงดาวผู้ถูกแสงแห่งศรัทธาบิดเบี้ยวเลียนอนแมสราชินีแห่งบทเพลงผู้ถูกกลืนโดยเสียงแห่งความสิ้นหวังแต่ถึงแม้จะเข้าร่วมแมสแล้ว พวกเหล่าแมสนะครับก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถถอดหน้ากากและก็ถอนตัวได้ตลอดครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้พฤกษามังกรครับมันน่ากลัวเพราะว่ามันไม่ได้ครอบงำครับแต่ว่ามันชนะจิตใจของผู้คนด้วยคำปรารถนานะครับ หลังจากที่กองทัพแมสนะครับได้กระจายไปทั่วครับพฤกษามังกรเองก็เริ่มเผยธาตุแท้ของมันครับ ฐานทัพหลักของพวกมันอยู่ที่อ่าวกรีซเอ็นนะครับทะเลนะครับที่ถูกพรางตาให้ดูเหมือนผิวน้ำธรรมดาครับแต่ใต้ทะเลนะครับมันก็คือหัวใจของพฤกษามังกรรากขนาดมหึมาครับขดพันราวกับเขาวงกตมีพลังที่บิดเบือนกาลเวลาได้ครับและนั่นคือที่ที่รีโนะและกลุ่มมิโกะแห่งเปลวเพลิงพร้อมกับทริกสตาร์และไข่มังกรเซอร์ไพรส์เอกต้องเผชิญหน้าครับ แต่ในระหว่างศึกนั้นครับพวกเขาก็ถูกพลังแห่งพฤกษามังกรส่งข้ามเวลาไปหนึ่งปีในอนาคต และแน่นอนครับว่าหนึ่งปีในอนาคตนั้นหลายๆคนต้องคาดไม่ถึงแน่นอนครับเพราะว่ามันก็คือความสิ้นหวังของดาวเคราะห์เครที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าในระหว่างที่รีโนกับผองเพื่อนครับถูกวาร์ปไปครับแน่นอนว่าดาวเคราะห์เครทั้งใบนะครับก็ต้องต่อสู้โดยไม่มีพวกรีโนกับทริกสตาร์กับเซอร์ไพรส์เอกนะครับแน่นอนว่าแบสเตียนครับหัวหน้ากองกำลังปกป้องของคีเทิลเซนชรีครับต้องยืนหยัดเป็นแกนกลางครับของแนวด้านเหล่าพันธมิตรจากทุกประเทศครับเพื่อพยายามถ่วงเวลาต่อสู้กับแมสทีละคนและก็ทีละสมรภูมิครับแม้โลกนะครับจะถูกกัดกร่อนด้วยรากไม้ยักษ์ครับที่แทงทะลุพื้นดินขึ้นมาแต่ผู้คนก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่าเปลวไฟแห่งชีวิตนะครับมันยังไม่ดับสิ้นครับแน่นอนว่าหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับกลุ่มของรีโน่ครับก็ถูกวาร์ปกลับมาเวลาปัจจุบันสักทีครับแน่นอนว่าเซอร์ไพรส์เอครับก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะวิวัฒนาการตัวเองอีกครั้งหนึ่งเป็นเนวาน่าจีวาครับมังกรเปลวไฟและเป็นวงล้อแห่งชีวิตครับและก็รวมถึงกับเป็นสัญลักษณ์แห่งการฟื้นคืนครับ พวกเขาครับรวบรวมพันธมิตรจากทุกภูมิภาคแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมไปสู้กับศึกสุดท้ายนะครับในใจกลางของพฤกษามังกรครับ ที่ศูนย์กลางอ่าวกรีซเอ็นครับพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีคำเรียกอื่นใดไปมากกว่าเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างครับณตอนนี้ครับพฤกษามังกรกีโฟกิราครับมันได้กลายร่างครับเป็นกีโฟกิราวาเท็กซ์ซึ่งก็คือร่างสมบูรณ์ของมันครับ กิ่งก้านของมันคือเขาและมงกุฎของมันคือใบไม้และสุดท้ายครับที่อันตรายมากๆลมหายใจของเจ้ากีโฟกิราวาเท็กซ์ครับคือพิษของโลกครับแน่นอนว่าพฤกษามังกรครับก็ได้เย้ยหยันนะครับเหล่านักรบว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากแต่เป็นวัฏจักรของการถูกกลืนกินแต่แน่นอนว่าพอรีโน่ได้ยินแบบนี้รีโน่ก็สวนเลยสิครับถ้าเจ้าคิดว่าการดับสูญคือธรรมชาติของชีวิตงั้นข้าจะจุดเปลวไฟขึ้นมาใหม่เพื่อให้เจ้ารู้ว่าการมีชีวิตอยู่ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเช่นกันและหลังจากนั้นครับการต่อสู้ระหว่างการฟื้นคืนและการกลืนกินนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ แน่นอนว่าเปลวไฟของเนวาน่าครับก็ได้ปะทะกับรากไม้แห่งความพินาศเสียงเพลงของเลียนอนที่ได้หลุดพ้นจากแมสครับก็สะท้อนไปทั่วสมรภูมิครับในห้วงสุดท้ายครับเปลวไฟได้หล่อหลอมเข้ากับพลังแห่งต้นไม้ครับก่อกำเนิดเป็นอาภรณ์ดาบศักดิ์สิทธิ์สตาร์เวริน่าครับ ดาบแห่งเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถตัดรากแห่งความสิ้นหวังได้ในคราวเดียว เมื่อคมดาบนั้นฟาดฟันไปที่กลางหัวใจของพฤกษามังกร รากของต้นไม้ที่ครอบคลุมทั้งโลกครับก็ได้สลายกลายเป็นเถ้าถ่าน และแสงของรุ่งอรุณก็ได้กลับมาสู่ดาวเคราะห์เครอีกครั้งหนึ่ง หลังจากศึกนั้นนะครับเหล่านักปราชญ์ก็กล่าวว่าพฤกษามังกรอ่ะอาจจะไม่ใช่ปีศาจก็ได้ แต่มันคือการทดสอบของดาวเคราะห์เครครับเพื่อให้สิ่งมีชีวิตทุกเผ่าพันธุ์เข้าใจว่าการมีชีวิตอยู่ครับต้องเผชิญหน้ากับคำล่อลวงและการสูญเสียอยู่เสมอครับทำให้มองว่ามาสครับมันอาจจะไม่ใช่ศัตรูครับแต่มันคือกระจกสะท้อนด้านมืดของจิตใจของตัวเองครับและในทุกการต่อสู้มนุษย์เองก็ได้เรียนรู้ว่าพลังแท้จริงไม่ได้อยู่ที่หน้ากากหรือในพลังเวทครับแต่มันคือความกล้าที่จะเลือกแสงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความมืดครับหลังจากการล่มสลายของพฤกษามังกรครับ ต้นไม้โลกครับก็เริ่มค่อยๆงอกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับรากของมันมีหน่อเล็กๆที่เติบโตด้วยแสงสีส้มอ่อนๆซึ่งแสงนั้นนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจครับมันคือเปลวไฟของเนวาน่าครับ และผู้คนเรียกมันว่าเปลวไฟแห่งการกำเนิดใหม่ และก็ได้ตั้งคำมั่นว่าจะไม่ปล่อยให้ความมืดเข้าครอบงำหัวใจของพวกเขาอีกแล้วและนั่นก็ทำให้ดาวเคราะห์เครได้เรียนรู้ว่าแม้โลกจะถูกกลืนกินแต่จิตใจก็ไม่อาจถูกทำลายตราบใดที่ยังมีบางคนเลือกที่จะสู้เพื่อแสงแห่งความหวังทำให้ทั้งหมดนี้ครับพฤกษามังกรจึงไม่ใช่เพียงตำนานของการล่มสลายแต่มันคือเรื่องราวของการเลือก การชำระล้าง และการฟื้นคืนชีวิต เรื่องราวที่ทำให้ดาวเคราะห์เครเติบโตขึ้นอีกครั้ง จากรากที่เคยถูกกลืนกิน จนกลายเป็นโลกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม และนี่แหละครับก็คือ recap ของเรื่องราวของพฤกษามังกรแบบสั้นๆนะครับยอมรับตรงๆเลยว่านี่ก็คือซอยแบบถี่มากๆครับจนได้เนื้อหามาประมาณนี้ครับก็คือสั้นประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีได้ครับผมเองก็หวังว่าสำหรับใครนะครับที่อยากรู้เรื่อง lore ของพฤกษามังกรแบบคร่าวๆนะครับก็จะพอเอาไปเมาส์กับเพื่อนได้นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยฉันรู้เรื่องราวนะครับว่าเรื่องราวในดาวเคราะห์เครมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่อยากอ่าน arc นี้แบบเต็มๆนะครับผมทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ description กับคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่อยากอ่านนะครับซึ่งลิงก์นั้นก็คือเป็นลิงก์ที่ official นะครับทำการ recap นะครับของ arc พฤกษามังกรทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี reference ของแต่ละตอนด้วยนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากอ่านเต็มๆก็คลิกดูเนื้อหาในแต่ละตอนได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่ว่าคลิปเนี้ยแม่ end credit ก็พูดมากไปหน่อยแล้วนั่นเองนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย